สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา
อธิบายเรื่องของการติดเชื้อทหารติดเชื้อในฐานทำยังไง เพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านเริ่มถามมาแล้วนะครับ คงจะเล่นไปพร้อมๆผมแน่เลย แล้วก็ถึงไปช่วงตอนที่สัก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยทหารก็จะเริ่มติดเชื้อในฐานนะครับ ในช่วงที่ทหารติดเชื้อในฐานนี่เองนะครับ ถ้าไม่มีการป้องกันอะไรเลยเนี่ย ก็จะมีการแพร่เชื้อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทหารก็จะตายไปเรื่อยๆ ทหารที่เก่งๆที่เราเก็บมาก็จะตายไปเรื่อยๆ ดังนั้น คลิปนี้มันจะเป็นการสปอยอย่างหนักสำหรับท่านผู้ชมที่ ไม่อยากสปอยตัวเองนะครับ ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปแล้วก็ดูตามเนื้อเรื่องไป แต่ท่านผู้ชมหรือผู้เล่นที่รับได้กับการสปอยไม่อยากสูญเสียทหารนะครับ ขอให้ดูคลิปนี้นะครับ ในช่วงแรกของคลิปอาจจะเป็นสปอยเบาๆ แต่ท้ายคลิปคือสปอยแบบหนักๆเลย ดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่ไม่อยากสปอยก็ขอให้
เล่นถึงตอนที่ ยี่สิบเก้า ก่อนนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่เล่นเองแล้ว ไม่อยากเสียทหารในฐานมากเกินไปยอมโดนสปอย ก็สามารถที่จะดูต่อได้ อันนี้ผมเตือนแล้วนะครับ เพราะคลิปนี้ผมอัดตอนที่ผมอัดตอนที่ ยี่สิบเก้า เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยแคสตอนที่ ยี่สิบเก้า เสร็จแล้วอัดเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ ตัดต่อแล้วก็ อัปโหลดให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ตอนที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับ ตอนที่ สามสิบ ยังไม่ได้เล่น แล้ว สิ่งที่ท่านผู้ชมถามเนี่ยผมขอเริ่มจากบอกใบ้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะสปอยเต็มๆนะครับ ท่านท่านผู้ชมที่ เล่นถึงตอนที่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะเริ่มมีเชื้อนะครับระบาดที่ฐานแล้วนะครับ แล้วก็จะจำได้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ Quiet เอามีดไปไล่แทงทหารของพวกเราแล้วก็เอามีดจ่อปากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี เทป หลังจากเหตุการณ์เราจะได้เทปเสียงเทปหนึ่งครับ เทปเสียงเทปหนึ่งเทปไหนวะ เทปเสียงเทปหนึ่ง อันนี้ครับเพิ่มขึ้นมา ชื่อเทปเนี่ย ชื่อว่า identifying the infected แปลว่าการหา หรือว่าตรวจสอบระบุ ผู้ที่ติดเชื้อนะครับ คลิปนี้เนี่ย ผมไม่กดแล้วกันนะครับ ผมแปลให้เลย เป็นการสนทนาระหว่างบอส ออสลอตแล้วก็มิลเลอร์นะครับถกเถียงกัน โดยเริ่มที่ต้นคลิปเนี่ยมิลเลอร์นะครับบอกว่า ต้นเหตุของเชื้อน่าจะมาจากที่ควายเอต เอามีดไล่แทง ทหารคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีดเนี่ยทิ่มไปที่ปาก ทำให้เลือดไหลมีบาดแผล โดนน้ำลาย ดังนั้นต้นตอของเชื้อนี้น่ามาจากควายเอตนะครับ อาจจะผ่านมีดหรืออะไรก็แล้วแต่ละนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ควายเอตทำไมไม่ลงมือฆ่านะครับ แต่ทำไมต้องเอามีดจ่อที่ปาก นะครับ ส่วน จากนั้นเนี่ยออสลอตก็แย้งว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นเหตุการณ์หรือว่าผู้ที่เป็นเหยื่อของโรคเนี้ย หลายๆแห่งแล้วตั้งแต่บ่อน้ำมันที่โรงงานนรกเอ่ยอะไรเอ่ยมันน่าจะมาจาก สาเหตุภายนอกมากกว่าไม่ได้มาจากควายเอ็ดนะครับแล้ว มิลเลอร์ก็บอกว่าเอ้า อย่างน้อยควายเอ็ดก็ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างล่ะนะครับ แต่ ก็ ออกสลอตกับมิลเลอร์ก็บอกว่าแน่นอนว่าควายเอ็ดคงไม่พูดอะไรง่ายๆถึงแม้จะรู้เรื่องก็ตามนะครับออสลอตก็บอกว่าจริงอยู่ ควายเอ็ดไม่พูดครับแต่ว่าควายเอ็ดอาจจะใช้การกระทำครับ ออสลอตบอกว่าถ้าสมมุติว่าควายเอ็ดรู้เบาะแสต้นตอของโรคนี้ แล้วพูดกับ
Sun will rise momentarily.
พูดสื่อสารกับเราไม่ได้อะ ถ้าเกิด มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นไปได้ไหมนะครับ เออมันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับแล้วก็ ออกสลอตก็เสริมไปอีกว่า สิ่งที่ควายเอ็ดเอามีดไปจ่อปากทหารคนนั้นเนี่ยมิลเลอร์อาจจะต้องการเออไม่ใช่มิลเลอร์ควายเอ็ดอาจจะต้องการ บอกอะไรพวกเราหรือเปล่าผ่านการกระทำนะครับ มิลเลอร์กับ ออกสลอต ก็ลงความเห็นกันว่าลงความเห็นกันว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ สาเหตุของต้นตอของโรคเนี่ยจะมาจาก ใน ช่องปาก อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับช่องปากครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ ปากครับ อันนี้คือคำใบ้ในคลิปนี้นะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมเอาคำใบ้ในคลิปนี้ไป ปัญหาคือไอ้ห้องกักกันผมหายไปแล้วนี่สิเพราะผมเล่นผ่านไอ้ภารกิจที่ยี่สิบเก้าไปแล้ว สมมุติว่าท่านผู้ชมไปดูสมาชิกที่ ที่ ห้องกักกันเนาะสมมติว่ามันเป็นห้องกักกันเออสมมติว่าคุกนี้เป็นห้องกักกันกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมลองดูอันนี้จะเริ่มสปอยแล้วนะ
Select unit.
ท่านผู้ชมลองดูว่า ภาษา ที่ ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยมีภาษาที่เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาที่เขาพูด เหมือนกันอ่ะภาษาไหนที่เขาพูดได้เหมือนกันอ่ะของผู้ป่วยทั้งหมดอ่ะเช่นสมมุติว่าในห้องป่วยมีคนที่พูดภาษารัสเซีย ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนพูดภาษารัสเซียได้หมดเลยต้นตอของโรคนี้คือมาจากผู้ที่สามารถพูดภาษารัสเซียได้ผมไม่รู้ว่ามันจะ เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับไอตัวในส่วนของโรคนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีการแรนดอมเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าในส่วนของเคสของผมในกรณีของผมเนี่ยมันเป็นภาษาไอคีคองโกนะครับเนี่ยคีคองโกเนี่ย คนที่ มีหรือว่าพูดภาษาคีคองโก้ได้จะมีโอกาสติดเชื้อสูงในในกรณีของผมนะผมก็ต้องเอา ทุกคนที่พูดภาษาคีคองโก้ได้เนี่ยไปเข้าห้องกักกันนั่นจะเป็นการป้องกันโรคได้แค่ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไอคนที่ติดก็ติดไปนะก็ ก็ตายไปนะครับแต่ก็จะทำให้ไม่การไม่มีการแพร่เชื้อต่อไป อีกนะครับก็จะเป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่งในกรณีที่ท่านผู้ชมยังเล่นไม่ถึงตอนที่ยี่สิบเก้านะครับ พอทำอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ เอ่อเราจะสูญเสียสมาชิกน้อยลงนะครับแล้วพอไปถึงตอนที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ โรคก็จะหาย จบตอนที่ยี่สิบเก้าโรคก็จะหายนะครับ ผมคงไม่สปอยไปมากกว่านี้เพราะอันนี้คือถือว่าสปอยสุดๆละสำหรับใน ในสิ่งที่จำเป็นในการ ลดความสูญเสียจากโรคนี้สปอยแค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับ หวังว่าคงช่วยได้นะครับ พูดง่ายๆ ไปดูในห้องกักกัน ดูว่า ภาษาดูที่ข้างล่างข้างล่าง skill ครับภาษาไหนเป็นภาษาที่คนที่ติดเชื้อในห้องกักกันพูดได้ทุกคนนะครับ หลังจากรู้ว่ามันเป็นภาษาอะไรแล้วให้เอาสมาชิกทุกคนที่พูดภาษานั้นไปเข้าห้อง นะครับ วิธี วิธีคือวิธีที่จะรวบรวมคนที่พูดภาษานั้นเนี่ยไม่มีนะครับเราต้องไล่ดูทีละคนทีละคนในช่อง All Staff เนี่ยครับแล้วก็เลือกทีละคนทีละคนทีละคนแล้วก็จับไปยัดห้องห้องห้อง กักกันเชื้อนะครับ หวังว่าอันนี้คลิปนี้คงจะช่วยน้องๆได้นี่ผมแบบเอาแบบสดๆไม่ต้อง ตัดต่อไม่ต้อง มี intro outro อะไรเลยนะเพราะว่าท่านผู้ชมถามมาหลายคนแล้วก็เขาเรียกว่าทหารก็ตายไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับที่ผมรู้ ไอ รู้ล่วงหน้าว่าเป็นคีคองโก้อ่ะผมรู้ล่วงหน้าก่อนตอนที่ยี่สิบเก้าเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรครับเพราะมีท่านผู้ชมคนหนึ่งมาบอกผมใน Facebook Fanpage นะครับบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นเพราะภาษา ไอภาษานี้ภาษาคีคองโก้เนี่ยเออผมก็ลองดูนะครับ ก็ลองดูเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ถึงกับ ยังไงอ่ะมันก็ไม่มีอะไรบอกนะว่าถูกหรือไม่ถูก มีเรื่องก็บอกว่าเป็นไปได้เหรอว่าสาเหตุของโรคมาจากการการพูดนี้มาจากภาษานี้มันจะเป็นไปได้เหรอนะครับแต่ก็ ก็ต้องลองดูนะครับว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่าเอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบที่ตรงนี้นะครับประมาณสิบนาทีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ